พาสำเพ็งกับโบเบไปรายการแซ่บพาซ่ามาลีนนท์ช่อง3เดี๋ยว
เห็นพี่มิมแต่งตัวเหมือนเจ้าหญิงใน
เปรมนะคะ หล่อมากเลยวันนี้
จะถามเลยแล้วพี่ไม่น่ารักหรอ
ช่องหนึ่งที่มีสัตว์เลี้ยงเป็นนกแก้วค่ะ
Sampeng. Bobby. Blue. Kaokui.
Birdyard Channel.
สวัสดีค่ะมินนะคะ วันนี้มินขอ record ชีวิตตัวเองค่ะ วันนี้วันที่1ธันวาคม2563 ทุกคนจะอาจจะเห็นว่ามินนั่งอยู่บนรถนะคะ ใช่แล้วก็มีสำเพ็งกับโบเบมาด้วยนะ พาสำเพ็งกับโบเบไปรายการแซ่บพาซ่าออกอากาศทีวีช่อง3บอกได้เลยว่าตื่นเต้นมาก ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้มินด้วย ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะทำให้มินได้มาถึงจุดนี้นะบลูกับเขากุยเนี่ยไม่มาด้วยเหรอใช่ค่ะ เพราะว่า2ตัวเนี่ยคือค่อนข้างซนมากๆดื้อมากๆนะซนมากอยู่ไม่นิ่งอะสำเพ็งกับโบเบเนี่ย เป็นนกที่รู้งาน เวลาที่ออกมาข้างนอกเนี่ยเขาก็จะ <laughs> เวลาออกมาข้างนอกเนี่ยเขาก็จะแบบนิ่งนิดนึงนะคะมินเองเนี่ยมีสมาธิมากขึ้นนะ มินจะพาทุกคนไปตึกมาลีนนท์ช่อง3เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะคะ นี่แล้วเราก็มาถึงแล้วที่ช่อง3เจออาตีคนแรกเลยอ่ะ วันนี้ตื่นเต้นไหม
ก็เต้นครับผมเห็นพี่มิมแต่งตัวแบบเหมือนเจ้าหญิงในนิทานเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเรากินน้ำกินอะไรก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเตรียมตัวไปละ เอาล่ะแล้วตอนนี้ก็มาครบกันแล้วนะคะพี่ทูนะคะมาแล้วแล้วก็น้องเปรมนะคะหล่อมากเลยวันนี้พี่ทูก็น่ารักมาก
แต่จะถามเลยแล้วพี่ไม่น่ารักหรอ
พักคุยกันกันแป๊บนึงก่อนแล้วก็ถึงเวลาก็จะเข้าไปที่สตูดิโอนะคะไปห้องส่งกันนะก็เตรียมตัวกันโอ้ยตื่นเต้นทุกคนลองจับมือมินสิเย็นเจี๊ยบเลยอะ ทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในห้องส่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะเตรียมสถานที่นิดนึง จะเตรียมช้อนนะคะ ให้สำเพ็งโบเบได้อยู่ตรงกลางรายการเลยสตูนะคะ ในห้องนี้ก็จะมี กล้องถ่ายเยอะแยะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ กับเจ้าของเสื้อนะคะ โบเบ ปลดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พวกกระดุม สำเพ็ง 3ว้าว ใกล้ใกล้ใกล้คอเขาก็ได้ค่ะ
ไม่ร้องเหรอ
เอาขึ้นมาหน่อย
เพลงมาเพลงมา เอามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาปากเขียนแล้วเนี่ย เราจะคุยอยู่นาน ไม่กลัวลื่นนะ แซ่บ แซ่บ เฮ้ย ขนลุกเลยขนลุกเลย
ตื่นเต้นมากเลยอะ ลืมหมดแล้วว่าจะพูดว่าอะไรอะ ใช่ไหมพี่ทู ไม่ลืมไม่ลืมจำได้อยู่ใช่ไหม เป็นกับอาสี ทั้งหมดทั้ง 4 คนนะคะ ก็เป็นยูทูบเบอร์นะคะของแต่ละช่องนะคะเดี๋ยวมินขออนุญาตแนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
ดีดีครับได้เลยได้เลย
ค่ะ ชื่อมินนี่นะคะ จากช่อง Birdyard Channel ค่ะนี่เอานกมา 2 ตัวค่ะ ชื่อสำเพ็งกับโบเบ้เป็นช่องหนึ่งที่มีสัตว์เลี้ยงเป็นนกแก้วค่ะ เป็นช่องที่ถ่ายทอดอารมณ์เรื่องราวความรู้สึกของนกแก้วนะคะ ความน่ารักแสนซนแล้วก็ความชันฉลาดนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของเกร็ดความรู้ต่างๆนะคะ ที่กับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วย
หน่อยช่องคุณช่องอะไรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อ RC ครับผมจากช่อง
R4
RC Family นะครับผม
และ R1 R2 R3 ไปไหน
R1 R2 ไม่มีครับมีแต่
เลี้ยงนกแก้วด้วยค่ะ การให้อาหารดูแลสุขภาพนกด้วย
โอเคฮะดับเบิลชูครับสุดท้ายฮะ
แล้วก็สวัสดีครับผมเปรมนะครับมาจากช่อง YouTube ช่องเปรม Living Room นะครับ
นะคะวันที่ 12 13 เนี่ยคือเราทั้ง 4 ช่องนะคะ ก็ได้จัดสร้างจัดสรรกิจกรรมขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะมอบให้กับเด็กๆนะคะ แล้วก็สมาชิกในครอบครัวรวมถึงกลุ่มคนรักสัตว์ด้วยนะคะ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนได้มาในวันที่ 12 และ 13 นะคะ ที่สวนปาฟาร์มนกค่ะ
มากันเยอะๆนะคะ
นี่ฮะฝากเรียบร้อยครบจบเลยทีเดียวนะฮะเรียกว่าผมไม่ต้องพูดต่อเลยนะฮะก็เราวันนี้ลาก่อนสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมินก็ตื่นเต้นมากตอนนี้ยังตื่นเต้นไม่หายเลยนี่พี่ทูน้องเปรมแล้วก็อาศีนะคะอยู่ข้างนอกเดี๋ยวเราไปหาเขาข้างนอกกันดีกว่านะ
แซ่บพาซ่าศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
ฮะ
คุยกันไม่หยุดเลยคุณเชื่อไหมตอนต้นรายการไม่พูดเลยนะแต่พอเข้ารายการปุ๊บพูดไม่หยุดเลยสองตัวนี้ จ๊อกแจ๊กอยู่ตรงนี้กลับไปตรงนู้นต่อฮะน่ารักมากเลย
น้องน่ารักมาก
และนอกจากนั้นก็จะมีการประกวดไก่แจ้
ไก่แจ้
การเข็นดงค่ะแล้วก็ไก่ชนพื้นเมืองหวาน
ไงคะคุณ
หวานมันหอมแบบ คำแรกคือหอมหวานเลยครับ
ไม่ใช่เลยนะคุณตอนที่คุณกินใช่ไหมฮะนกแก้วบอกว่าอะไรรู้ป่ะโอ้โห
ทำเสียงนี้
ทำเสียงนี้เลยนะนกแก้วโอ้โหอย่างนี้เลย
น้องก็อยากกินบ้าง
น้องอยากกินน้องอยากกิน
ขอบคุณ
ขอบคุณเอ๋มากครับ
ขอบคุณค่ะ
เหมือนนกรู้คิวเหมือนนกรู้คิวบอกบ๊ายบาย
รู้เรื่องทุกอย่างแต่ว่านกยังไม่ไปสิรอก่อนช่วงหน้าค่ะเพราะเดี๋ยวเรากลับมาลุ้นกันกับมือถือที่เราจะแจกวันนี้
เย้
พลาซ่า